สวัสดีครับผมโต้งแฟนสปอร์ตครับผมก็ วันนี้เราฝึกฝนครบมา 21 วันครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านครับเรา ฝึกฝนฝึกฝืนเพื่อปรับเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นนิสัยใหม่ครับผมก็วันนี้คือ ว่าเรา จะมา แชร์ประสบการณ์ใน 21 วันที่เราฝึกด้วยกันมาครับก็ ถ้าเป็นเมื่อวานก็ เดย์ที่ 20 ก็เกี่ยวกับการใช้ชีวิต ให้ตัวเองมีความสะดวกสบาย หรูหราครับผมก็ยกระดับตัวเองขึ้นมา ในทุกๆวันในทุกด้านครับก็โปรแกรม ทำให้เรา ดึงศักยภาพที่อยู่ภายในครับที่เรายังไม่กล้าออกมาใช้ ตอนนี้เราก็ต้อง ดึงออกมาใช้เต็มที่ครับสิ่งที่มันอยู่ภายในจิตใจของเรานี่คือบททดสอบ ใน 21 วัน ตั้งแต่ Day 1 จนถึง Day 20 ครับผมก็ ทุกอย่าง ช่างมีความมหัศจรรย์หมดครับในโปรแกรมนี้ ของท่านดร.ดีพักโจปราที่คิดค้น จากหนังสือ7กฎด้านจิตวิญญาณเพื่อความ สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมครับก็นี่ครับ เราเล่นจับตัวเองให้ได้ครับจับความรู้สึกตัวเองให้ได้ครับ ยิ่งเราฝึกฝนสมาธิ ลึกได้มากเท่าไหร่เรายิ่งดีครับเรายิ่งเข้าถึงพื้นที่แห่งความสงบแห่งความ ร่มรื่นแห่งความศักดิ์สิทธิ์พื้นที่ในจิตใจจิตวิญญาณเนี่ยครับ เข้าให้ถึงครับฝึกฝนยิ่งฝึกฝน ทุกๆวันบ่อยๆสมาธิตัวเนี้ยครับทำให้เรารู้สึกว่า ตัวเรา มีความพร้อมกายพร้อมจิตใจในลึกๆที่เราจะ ทำอะไรเราก็รู้สึกมั่นใจครับผมเพราะเรารู้สึกว่าเราสบายใจครับเราอยู่ในจิตใจของเราเนี่ยครับสมาธิเนี่ยครับสำคัญที่สุดเลยครับฝึกโปรแกรมนี้เรา มุ่งเน้น การทำสมาธิ ให้ลึกที่สุด ครับดำดิ่งเข้าไปในจิตใจจิตวิญญาณของเรานะครับ ผม ฝึกรอบนี้เป็นรอบที่ 29 ครับก็กำลังจะเข้ารอบที่ 30 ครับผมก็ขอขอบคุณ ท่านอาจารย์ดร.ติดนิติธรรมโกศลครับผม ขอบคุณมากครับแล้วก็ขอขอบคุณ ท่านดร.ดีพักโจปลาที่ท่านคิดค้นโปรแกรมนี้ขอบคุณมากครับผมก็ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับสมาชิกทุกท่านที่เราได้อยู่ได้ ร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับคือเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ครับผมก็โปรแกรมนี้ โปรแกรมเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ ดี จนตัวผมรู้สึกว่า เราต้อง เราต้องอยู่ต่อไปครับ เราต้องอยู่กับโปรแกรมต่อไปเพื่อฝึก ให้ถึงจิตใจที่ลึกที่สุดรากเหง้าที่แท้จริงตัวเอง จริงสิ่งที่ เราไม่ได้นำออกมาใช้มีอยู่เยอะแยะมากมายครับ ยิ่งฝึก ยิ่งท้าทายครับดึงออกมาใช้ครับสิ่งที่มันหลบสิ่งที่มันแอบหลบซ่อนอยู่ข้างในครับผมหรือสิ่งที่เรายังไม่กล้ายังอายยังกลัวๆครับเรา จับ เป้าหมายเราต้องดึงตรงนั้นออกมาใช้ครับ ดึงออกมาคือให้ออกมาหน้าฉากก็ได้ออกมาเป็นความกล้าออกมาเป็น ขัดเกลาเจียระไนให้เป็น เพชรเม็ดงามนิสัยเป็นนิสัยใหม่ของเราครับ ผม รู้สึกว่าตัวเอง มาถูกทางแล้วในการฝึกฝน แล้วก็ เราต้องฝึกไปต่อนะครับสิ่งดีๆ ที่อยู่ในโปรแกรมนี้อยู่ใน7กฎทางด้านจิตวิญญาณเพื่อความสำเร็จ ทางโลกและทางธรรมเนี่ยครับ โอ้โหมันฟูมากฟูในจิตใจในจิตวิญญาณของเราเนี่ยครับในจิตใจของตัวผมเนี่ยครับผมนี่ โอ้โห เป็นบุญเป็นปลื้มที่ เข้าถึงตัวเองได้มากได้มากลึกๆครับ จากการ สมาธิจริงๆครับเนี่ยครับไม่เชื่อลองดูครับ ผมขอท้าทายเลยครับว่า เราเข้าให้ถึง สมาธิเบาๆถ้ามันสงบสมาธิเนี่ย เป็นตัวที่ จับทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะ ผ่านอะไรมาแล้วแต่ในแต่ละวันขอให้เรา ตั้งต้นด้วยสมาธิก่อนนะครับ ก็สมาธิเนี่ยครับตัว กรองชั้นดีชั้นเลิศมากครับอุ่นใจอบอุ่นมากครับผมก็ ขอขอบคุณนะครับที่เราได้ฝึกฝนด้วยกันนะครับผมก็ เรามาแชร์บรรยากาศด้วยกันนะครับสิ่งดีๆที่บรรยากาศ ที่ผ่านมาประสบการณ์ใน20วันด้วยกันนะครับก็ขอ ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมก็เราเจอกันในรอบต่อไปนะครับแล้วขอเชิญชวนท่านที่ เห็น โปรแกรมนี้ ในช่องทางอื่นๆทุกช่องทาง ยัง คิดอยู่แต่ยังไม่มั่นใจก็ขอให้ลงมือทำทั้งที่ไม่มั่นใจครับเราจะได้ในสิ่งที่เรา ปรารถนาคือ ความสงบทางใจของเราก่อนครับถ้าเรานิ่งอะไรก็ดีไปหมดเลยครับถ้าเรารู้สึกดีภายในใจดีภายนอกก็ดีไปหมดเลยครับเนี่ยครับ สุดยอดครับขอเชิญชวนและขอ ท้าทายให้ทุกท่าน ลองเข้ามาในโปรแกรมนี้นะครับเราฝึกตัวเองครับฝึกจิตใจฝึก วิญญาณตัวเองฝึกแล้วเป็นรักตัวเองและรักผู้อื่นเป็นผู้บริการผู้อื่นครับผมก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ